สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยากมาพูดถึงกรณีที่เกิดขึ้นกับ พนักงานร้านค้าตัวแทนจำหน่ายสินค้า Apple สาขาหนึ่งนะครับที่พนักงานกลุ่มนี้มีการขโมยข้อมูลของลูกค้าออกไป จากเครื่องของลูกค้าก็คือ iPhone โดยที่ลูกค้าไม่ได้อนุญาตนะครับแล้วก็เอาข้อมูลส่วนนี้ออกไปเผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวใหญ่โตมากเหตุการณ์นี้เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆแล้วก็ลูกค้า รายหนึ่งที่จับได้ ลูกค้ารายหนึ่งที่จับได้เนี่ยแล้วก็เขาก็ทำการลงบันทึกประจำวันแล้วก็สุดท้ายทางบริษัทต้นสังกัดของพนักงานเหล่านี้เนี่ยก็มีการออกมาแถลงการเดี๋ยวเราไปพูดในรายละเอียดในวิดีโอกัน สิ่งที่ผมอยากพูดถึงนะครับในวิดีโอนี้เนี่ยก็คือ สำหรับพนักงานที่ผมไม่รู้ว่ามีใครทำแบบนี้อยู่ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตัวแทนจำหน่ายสินค้า Apple หรือจะอยู่ในตัวแทนของจำหน่ายสินค้าของโทรศัพท์ยี่ห้ออื่นรวมถึงร้านอื่นๆร้านตู้หรืออะไรก็ตามเนี่ยถ้าคุณมีพฤติการที่ทำแบบนี้อยู่นะครับหรือแบบว่า คิดว่าเฮ้ยนิดหน่อยไม่เป็นไรคิดว่าจะทำเนี่ยอยากให้ฟังวิดีโอนี้ก่อนเพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังจะโดนในอนาคตเนี่ยมันไม่ใช่แค่เหมือนในอดีตหรือตอนปัจจุบันนี้เนี่ยที่อาจจะโดนแค่ขโมยข้อมูลลูกค้าแต่คือในขณะที่เกิดเหตุการณ์เนี้ยในสภาเขาก็มีการลงมตินะครับที่ให้แก้กฎหมายในเรื่องของการคุกคามทางเพศให้มันกว้างขึ้นเพราะฉะนั้นในกรณีลักษณะเนี้ยผมคิดว่ามีโอกาสสูงมากถ้าตัวของกฎหมายเนี่ยมันผ่านไปเนี่ย เป็นไปได้ว่าคนที่ทำลักษณะนี้ที่มีการขโมยข้อมูลลูกค้าแบบนี้อาจจะโดนโทษในเรื่องของการคุกคามทางเพศด้วยอันนี้ต้องฟังไว้ด้วยนะครับสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยผมเห็นตั้งแต่ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็ผมเห็นตอนแรกผมก็ยังตกใจแล้วก็รีบหาข้อมูลว่าปะติดปะต่อเรื่องว่ามันเกิดเหตุอะไรนะครับเบื้องต้นเนี่ยผมเห็นตัวของใบลงบันทึกประจำวันในใบบันทึกประจำวันนะครับที่มีการโพสต์อยู่เนี่ยก็ประมาณว่ารูปส่วนตัวในโทรศัพท์มือถือของผู้แจ้งเนี่ยไม่เคยโพสต์รูปเนี้ยไม่เคยโพสต์ลงที่ไหนในสื่อออนไลน์เลยจึงได้มาสอบถามจากทางร้านค้าตืดๆในห้างตืดๆนะครับเพราะว่ารูปของผู้แจ้งเนี่ยได้ถูกพนักงานของร้านทราบชื่อภายหลังคือนายผมใช้ชื่อย่อนาย S นะครับทำการ AirDrop รูปภาพส่วนตัวของผู้แจ้ง จากเครื่องส่วนตัวเนี่ยไปเข้าที่เครื่องปลายทางของคนทำของพนักงานนะก็คือคุณ S เนี่ยจากนั้นนาย S เนี่ยได้นำรูปภาพเหล่านี้ไปส่งต่อในกลุ่มแอปพลิเคชัน Telegram ซึ่งภายในกลุ่มประกอบไปด้วยพนักงานของร้านจำนวน 6 คน จึงเป็นเหตุให้รูปของผู้แจ้งเนี่ยหลุดออกไปนะครับแล้วก็ผู้แจ้งเนี่ยจึงเดินทางมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในที่นี้ก็คือมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็คือที่สถานีตำรวจนะครับเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ซึ่งพอเห็นอันนี้ผมก็โอ้โห เอาจริงก็โอ้โหชิบหายแล้วอะ ความเชื่อมั่นของร้านค้าที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของสินค้า Apple ว่า ทำอย่างเงี้ยมันปะทุขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นแค่กรณีเดียวหรือเปล่าแล้วมันมีอื่นๆอะที่เรา ไม่รู้คนไม่รู้ว่าโดนขโมยรูปภาพหรือเปล่าตรงนั้น ซึ่งอันเนี้ยมันผมว่ามัน ความเชื่อมั่นมันแบบว่ามันดิ่งมากอะรวมถึงมันก็ question อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าแล้วในร้าน Apple Store ล่ะ มีพนักงานที่คิดทำแบบนี้อยู่หรือเปล่าตรงนั้นพอผ่านไปสัก2วันนะครับตรงนี้ก็ ทางบริษัทนะครับที่เป็นต้นสังกัดของร้านตัวแทนจำหน่ายสินค้า Apple รายนี้เนี่ยก็มีการออกแถลงการอยู่ในเพจใน Facebook นะครับจากกรณีที่พนักงานได้กระทำความผิดอย่างร้ายแรงนะครับโดยนำข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าเผยแพร่โดยมิชอบนะทางบริษัทถือว่ามีความผิดอย่างร้ายแรงต่อลูกค้าแล้วก็ผิดต่อกฎระเบียบของทางบริษัทเองนะครับเบื้องต้นเนี่ยทางบริษัทได้เลิกจ้างพนักงานเหล่านี้นะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยกับเหตุการณ์ทั้งนี้เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็อยู่ในระหว่างดำเนินการแจ้งความ ดำเนินคดีทางกฎหมายกับพนักงานที่ทำให้บริษัทเสียหายเช่นเดียวกันทางบริษัทมีนโยบายและก็ระเบียบที่ชัดเจนในความเข้มงวดในการจัดการข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้านะครับในกรณีที่ลูกค้านำอุปกรณ์เข้ารับบริการที่ร้านบริษัทมีกฎห้ามมิให้พนักงานกระทำการเข้าถึงหรือจัดเก็บข้อมูลของลูกค้าในทุกกรณี สิ่งนี้เป็นข้อกำหนดสูงสุดที่พนักงานทุกคนต้องถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัดบริษัทตระหนักถึงความเสียหายและผลกระทบที่เกิดขึ้นแก่ลูกค้าแล้วก็ได้ติดต่อทางลูกค้าเพื่อขอโทษแล้วก็แสดงความรับผิดชอบโดยบริษัทพร้อมให้ความช่วยเหลือดูแลและประสานงานอย่างเต็มกำลัง ประมาณนี้ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมันก็แน่นอนมันกระทบความเชื่อมั่นของ ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายสินค้า Apple อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเกิดขึ้นแค่กับ สาขานี้กับคนแค่จำนวนเท่านี้นะครับที่แบบเป็นพนักงานที่แม่งแบบเฮี้ยมากเนี่ย มันแต่คือมันกระทบในวงกว้างไปกับทุกๆคนทุกๆสาขาอยู่แล้วอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้สิ่งที่ เราจะหลีกเลี่ยงยังไงอะถ้าสำหรับคนที่จะต้องไปใช้บริการ ไม่ว่าจะไปเอาเครื่องไปเช็คเอาเครื่องไปซ่อมเอาเครื่องไปแบบสมมติช่วยดูในเรื่องของซอฟต์แวร์ตัวของ iOS อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีที่จะต้องให้ตัวของ password กับทางพนักงานไปช่วยทำให้อะไรแบบนั้นน่ะมันเป็นภาวะจำยอมหรือเปล่าที่จะต้องให้ตรงนั้นแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยผมว่า หลังจากเนี้ยมันน่าจะต้องมีมาตรการอะไรบางอย่างที่ผมว่าทางร้านค้าตัวแทนจำหน่ายผมว่าเขาก็ต้องโดน Apple Thailand ลงดาบทางใดทางหนึ่งไม่ใช่แค่แบบว่าออกมาแถลงแบบนั้นแต่คือโอเค ในหลังบ้านอันนั้นอะเราไม่รู้แต่สิ่งที่เรา พอจะนึกได้ว่าเฮ้ยแล้วแบบนี้เนี่ยเราจะไว้ใจ ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายได้ไหมอันนี้ผมแยกเป็น2กรณีนะก็คือร้านค้าตัวแทนจำหน่ายกับอีกกรณีหนึ่งก็คือใน Apple Store ซึ่งจากส่วนตัวผมอะที่เข้าไปใช้บริการของ Apple Store มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้น ซึ่งถ้าเข้าไปที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายเนี่ยจริงๆไอ้เรื่องของโปรโตคอลขั้นตอนต่างๆเนี่ยมันก็มีการที่ Apple อ่ะมันต้องวางรูปแบบการตรวจเช็คเครื่องต่างๆเนี่ยมาไว้แล้วก็พนักงาน โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมเครื่องเอาจริงก็ต้องผ่านเกณฑ์นะครับการทดสอบการแบบว่าเหมือนทำข้อสอบอะเท่าที่ผมเคยเห็น กับทาง Apple คุณถึงจะได้ Certify นะครับแล้วก็มีความเข้มงวดในเรื่องของการตรวจเช็คเครื่องอะไรแบบนั้นแต่คือสุดท้ายเนี่ยต่อให้เข้มงวดยังไงมีขั้นตอนที่ดียังไงแต่คือก็มันก็มีหลุดอย่างที่กรณีที่เกิดขึ้นมานะครับตรงนั้นซึ่งผมคิดว่าก็ต้องรอดูครับว่าในเบื้องต้นว่า หลังจากนี้ก็คือในช่วง อีกประมาณเดือนกว่า2เดือนiPhone 17 จะออกแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันจะเริ่มขายเนี่ยแล้วหน้าร้านจะมีมาตรการยังไงกับการที่ว่าลูกค้ามาซื้อเครื่องแล้วก็ ช่วยโอนข้อมูลจากเครื่องเดิมไปเครื่องใหม่ให้หน่อยตรงเนี้ย ผมว่ามันต้องแบบว่ามีมาตรการที่ดีขึ้นกว่าตอนนี้มากในระดับที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยค่อนข้างไว้ใจในการที่จะ เอาเครื่องให้ทางแบบร้านช่วยโอนถ่ายข้อมูลอันเนี้ยผมว่า ต้องรอดูเลยครับว่าหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวของ สาขาที่เกิดเหตุการณ์นี้หรือกับสาขาอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องก็ตามก็ต้องมีความรัดกุมในการที่จะทำการ service เครื่องลูกค้านะครับตรงนั้นซึ่งพอมันมานึกเนี่ยขั้นตอนของการที่จะต้อง service เครื่องลูกค้าเนี่ยไอ้เรื่องของ การ โอนข้อมูลจากเครื่องเดิมไปเครื่องใหม่เนี่ยอันนั้นอะผมว่ายังเบาๆแต่คือถ้าในกรณีที่แบบว่าเราเอาเครื่องไปตรวจเช็คไปเปลี่ยนแบตไป ดูเฮ้ยทำไมตัวของซอฟต์แวร์มันแปลกๆทางร้านช่วยดูให้หน่อยอะไรแบบนั้นนะซึ่งมันเป็นความไว้ใจของทางลูกค้าที่มอบให้กับร้านค้าตัวแทนจำหน่ายว่าแบบเขาเป็นพนักงานที่ดูแลของแบรนด์นี้นะมันก็เสียกันไปหมดพอมันเป็นแบบนี้ครับแล้วก็สิ่งที่ผมอยากพูดถึงก็คือในกรณีของเวลาที่เราเข้าไปที่ Apple Store ถ้าใครเคยไป Service ที่Apple Store ไม่ว่าจะเป็นที่ Central World หรือเป็นที่ไอคอนสยามเวลาที่เราเข้าไปเนี่ยเสร็จปุ๊บแน่นอน1ก็คือเราต้องทำการจองเวลาไปตรงนั้นก่อนในแอป Support ของ Apple ปุ๊บจองเวลาไปเสร็จปุ๊บพอถึงเวลา ทางพนักงานต้องเรียกปุ๊บ ดูใช่ชื่อไหมอาการเป็นยังไงนะครับนะคะดูอีกทีหนึ่งแล้วก็รอทาง ทีมที่เป็น service มาดูซึ่งในจังหวะที่ตรวจเครื่องอะครับทุกคน เขาจะทำให้มันค่อนข้างโปร่งใสมาก ก็คือเครื่องอ่ะมันอยู่กับเรา มันอยู่ตรงหน้าเราเลยตรงโต๊ะถ้าใครเข้าไปที่ Apple Store หรือเคยได้รับการ service เราจะนึกออกก็คือเครื่องมันจะอยู่หน้าเรา แล้วก็พนักงานก็จะมี iPad มาเสร็จปุ๊บก็ดูแล้วก็ คุณลูกค้าเซ็นปุ๊บนะครับ ตรงนี้ว่ามาตรวจเครื่องในตรงนั้นมันก็จะเป็นเอกสาร แล้วก็ คำต่างๆ หรือตัวของที่เขียนไว้เนี่ยมันก็จะเป็นในเชิงของข้อกฎหมายว่าเราเซ็นยอมรับว่าให้มาตรวจเครื่องตรงนั้น แล้วก็จังหวะที่การตรวจเครื่องเนี่ยมันจะไม่ใช่การมาเปิดดูอะไรแบบนี้ แต่คือมันจะเป็นการรีโมทเข้ามาในส่วนของ Service ในตัวเครื่องนะครับในตัวเครื่องของ iPhone iPad เครื่อง Mac เนี่ยมันจะมีส่วน Service ที่มันจะต้องรีโมทเข้ามาในเครื่อง แล้วก็เช็คดูว่าตัวเครื่องมีอะไร Error ตรงไหนหรือเปล่าตรงนั้น ซึ่งไอ้ส่วนตรงเนี้ยในขั้นตอนตอนกดไปต่างๆเนี่ยกด next กด done อะไรต่างๆเนี่ย ทางพนักงาน เท่าที่ผมเคยไปรับ Service เนี่ยมักจะให้เราเป็นคนกดแตะไปเองทุกครั้ง เขาก็จะบอกว่าโอเค แตะปุ่มนี้นะครับแตะไปแตะไปตรงนั้น ซึ่งถ้าดูตามขั้นตอนอ่ะทุกคนพนักงานเขาจะ แทบจะไม่ได้แบบอยากจะมากดให้เราเลย เพราะอันเนี้ยมันเป็นขั้นตอนที่ Apple ก็พยายามขีดเส้นไว้ว่า ถ้าไม่ได้มีความจำเป็นว่าจะต้องหยิบเครื่องลูกค้าขึ้นมาดูขึ้นมาแตะขึ้นมากดเข้าไปในส่วนต่างๆของเครื่องเนี่ยก็คือให้ลูกค้าแตะเองทั้งหมดนะครับตรงนั้น ซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันเป็นขั้นตอนที่ถูกต้องในการที่จะต้องตรวจสอบตัวเครื่องเวลาที่เราเข้าไปรับบริการ ซึ่งส่วนตัวผมไม่ในยุคที่ตั้งแต่มี Apple Store ในไทยผม โอ้ยผมไม่เคยเข้า service ในร้านที่เป็นร้านค้าตัวแทนจำหน่ายเลยนะครับตรงนั้น อันเนี้ยก็เป็นความแตกต่างรวมถึงนะครับสิ่งที่เราพูดถึงกันไปเนี่ยว่าถ้าเป็นแบบว่าเนี่ยขาย iPhone 17 วันแรกแล้วจะให้ทางพนักงานช่วยโอนข้อมูลอะไรแบบนี้เนี่ย ถ้าเป็น Apple Store อ่ะ Apple Store ไม่มีนโยบายที่ ให้พนักงานมาช่วยลูกค้าโอนถ่ายข้อมูลจากเครื่องเดิมมาเครื่องใหม่แบบว่า ชนิดว่าแบบอ่ะเธอเอาไปทำให้ฉันหน่อยแล้วเดี๋ยวอีก 3 ชั่วโมงฉันมารับอย่างเงี้ย Apple ไม่มีนโยบายนี้ Apple Store ไม่มีนโยบายนี้ สิ่งที่ผมเคยสัมผัสเองก็คือจำได้ปีที่แล้วก็คือไปรับเครื่องที่ Central World แล้วก็จังหวะโอนเครื่องก็คือ เราก็แกะเครื่องเสร็จปุ๊บเราก็ทำอยู่ในร้านเองอ่ะตรงนั้น แล้วก็เห็น มีแบบว่าลูกค้าข้างๆเขาก็พยายามจะให้ ทางพนักงานอ่ะช่วยทำให้หน่อยอะไรแบบนั้น ประมาณว่าทำไม่เป็น ทางจำได้เลยก็คือพนักงาน Apple ก็บอกว่าโอเคคุณพี่เดี๋ยวผมช่วยผมในที่นี้ก็คือทางพนักงาน Apple บอกนะครับว่าเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวช่วยคลิกคลิกตรงนี้แบบว่าชี้ให้ว่าต้องทำยังไง ก็จะเป็นการเสียบสายระหว่างตัวเครื่องเดิมมาเครื่องใหม่ตรงนั้น แล้วก็พนักงานเนี่ยก็ แค่จะบอกเป็น guideline นะครับ สิ่งที่ผมเคยเห็นเนี่ยพนักงานใน Apple Store ที่ Central World ก็จะบอกเป็นไกด์แล้วว่าอ๋อโอเคเดี๋ยวทำแบบนี้กดประมาณนี้กดกดกดแต่คือนิ้วเขาอะ แทบจะไม่ไปโดนที่ตัวของเครื่องเลยตรงนั้น เวลาที่จะต้องกดปุ่มอะไรยืนยันต่างๆเนี่ยก็จะบอกให้ลูกค้าเป็นคนที่กดปุ่มตรงนั้นเอง ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นนโยบายที่ถูกต้องนะครับตรงนั้น เพียงแต่ว่าโอเคผมเข้าใจในความเป็นร้านค้าในไทยที่เราจะต้อง service ลูกค้า เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวลูกค้าจะไม่เข้า แล้วก็ในมุมลูกค้าก็มักจะคิดว่า เฮ้ยแค่นี้เองทำไมถึงทำให้ไม่ได้ไอ้แค่แบบว่าโอนข้อมูลจากเครื่องเดิมมาเครื่องใหม่ตรงนั้น อันเนี้ยถ้าสำหรับคนที่พอจะทำเองได้ผมก็แนะนำว่าเรามาโอนข้อมูลเองที่บ้านดีกว่านะครับตรงนั้น แล้วก็มีคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยแบบเนี้ยไอ้กรณีที่มัน พนักงานเอา AirDrop รูปภาพออกไปแบบนี้ เราสามารถที่จะล็อกตัวของแอปได้ไหม เพราะว่าใน iPhone ในตัวของ iOS ใหม่ๆเนี่ย มันมีตัวของฟังก์ชันให้เราสามารถที่จะล็อกตัวแอปได้อาจจะต้องใส่ password จะต้องใส่ตัวของ Face ID ก่อน อย่างอันนี้ผมกดขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ไม่รู้มีใครเคยกดเล่นหรือเปล่า มันสามารถล็อกแอปได้นะทุกคน มันสามารถที่จะสมมติอยู่ดีใครมากดเนี่ย แล้วก็ถ้าดุ่มๆมาเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันเข้าไม่ได้ มันจำเป็นที่ต้องล็อกแอปไว้ก่อน เพียงแต่ว่าในกรณีที่เกิดขึ้นนะครับ เราไม่สามารถที่จะใช้ตัวของฟีเจอร์นี้ช่วยป้องกันได้เลย เพราะว่าตัวของ password เข้าเครื่องที่เราให้กับพนักงานไป มันเป็นชุดเดียวกับ password ที่จะต้องใช้ในตัวของเนี่ย require ตัวของ Face ID ซึ่งถ้า Face ID ไม่ผ่าน ก็ต้องกด password ตัวเครื่องนั้น มันเป็น password ชุดเดียวกันทำให้ไอเรื่องของการใช้ตัวของ password ล็อกตัวแอปตรงเนี้ยไม่สามารถใช้ได้ในกรณีแบบนี้ ทีนี้ที่ผมอยากพูดถึงเนี่ยก็คือในด้านกฎหมายเนี่ยว่าแล้วสุดท้ายปลายทางเนี่ย พวกเขาเหล่านั้นที่ทำผิดแบบมหันต์เลยเนี่ยกับทางลูกค้าเนี่ยจะโดนอะไรบ้างหลักๆนะครับที่อ่านจากเอกสารที่มีออกมาแล้วก็ตามโพสต์เนี่ยก็คือผมว่าหลักๆแน่นอนก็คือขโมยข้อมูลลูกค้าอันนั้นโดนอยู่แล้ว แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือทางบริษัทนะครับที่เขาแถลงเนี่ยจากตัวแถลงเนี่ยก็คือทางบริษัทก็จะเอาเรื่องด้วยเหมือนกันนะครับตรงนั้นแต่คือเราไม่รู้ว่าทางบริษัทเขาจะดำเนินการฟ้องร้องในส่วนไหนบ้างในส่วนของอาญาแบบไหน ในส่วนของแพ่งแบบไหนนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าในมุมของบริษัทผมว่าเขาก็สามารถที่จะเอาผิดได้ทั้งแพ่งแล้วก็อาญาเลย แต่สิ่งที่เรา สนใจเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือคนที่ทำลักษณะนี้อยู่เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังจับไม่ได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามอยู่ในอาจจะเป็นพนักงานอยู่ในร้านค้าตัวแทนจำหน่ายสินค้า Apple หรืออยู่ในแบรนด์อื่น หรือเป็นตามร้านตู้อะไรแบบนั้น ที่มีการกดนิดหน่อย ลูกค้าไม่เห็นหรอกมั่งกดกูกด AirDrop ออกไปเลยเนี่ยลูกค้าแบบว่าหน้าตาดีกดรูปออกไปสาวๆสวยๆแล้วก็ไปเผยแพร่อยู่ในกลุ่มอะไรแบบนั้นนะอีกหน่อยคุณอาจจะโดนเรื่องของคุกคามทางเพศเพิ่มด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ทาง มีการผลักดัน ในเรื่องของกฎหมายอาญาให้เพิ่มนิยามของคุกคามทางเพศเพิ่มเติมนะครับ ว่าให้ครอบคลุมทั้งทางวาจาทาง ท่าทางการเฝ้าติดตามรังควานเฝ้าติดตามรังควานอย่างเช่นพวก stalk ต่างๆนะครับ ตรงนั้นที่แบบว่าเอ้ยไปแอบดูเขาอะไรแบบนี้อันนั้นก็ผิดด้วยนะครับ รวมถึง การทำให้อับอายการคุกคามทางผ่านทางโซเชียลมีเดียอะไรแบบนี้อันนี้ถ้ามีการบังคับใช้อย่างจริงจังเนี่ย พวกคนที่ทำเหล่านี้อยู่เนี่ยอันเนี้ยเข้าข่ายที่จะผิดกฎหมายอาญาในเรื่องของคุกคามทางเพศเพิ่มด้วยนะครับตรงนั้นซึ่งกฎ เกี่ยวกับเรื่องของคุกคามทางเพศเนี่ยมีโทษหนักไม่น้อยนะตรงนั้น อันนี้ก็ให้พิจารณาว่าสิ่งที่เราทำสมมติคุณทำไปแล้วหรือแบบว่าคิดอยากจะทำแล้วแบบว่าเอารูปออกไปโชว์อวดหรือแบบไปโพสต์ที่อื่นนะอันเนี้ยโทษตรงเนี้ย ถ้าตามเจอโทษมันหนักมากนะในเรื่องของคุกคามทางเพศแล้วยังไม่รวมกับเรื่องของที่คุณต้องโดนในเรื่องของ คดีที่แบบว่าการขโมยข้อมูลอะไรต่างๆเนี่ยร่วมด้วยนะตรงนั้น